ข้าวผัดไข่ เมนูง่ายๆสำหรับวันนี้ ใครที่เปิดตู้เย็นมาแล้วเจอไข่ก็ เมนูนี้ได้เลยนะคะ เริ่มจากการสับกระเทียมแล้วก็หั่นพริกนะคะ จากนั้นก็เอากระทะตั้งไฟแล้วก็ใส่กระเทียมกับพริกลงไปเลยค่ะ เจียวให้กระเทียมกับพริกเป็นสีเหลืองแล้วก็ใส่ไข่ตามไปเลยนะคะ หลังจากนั้นเราก็ใส่ข้าวสวยลงไป ปรุงรสนะคะ เราก็แค่ใส่น้ำปลา น้ำตาล และก็เกลือนิดหน่อยค่ะ ถ้าเป็นข้าวจานเดียวก็ใส่น้ำปลาประมาณหนึ่งช้อน ใส่น้ำตาลก็ประมาณครึ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็เกลือประมาณ หนึ่งส่วนสี่ช้อนชาค่ะ ก็คือนิดเดียวค่ะ เครื่องปรุงก็แค่นี้เองนะคะ ที่สำคัญนะคะ ไฟต้องแรงนะคะ เพราะว่าถ้าไฟอ่อนเม็ดข้าวมันจะแฉะ มันจะไม่สวยค่ะ ก็ลองทำกันดูนะคะสำหรับเมนูข้าวผัดไข่ในวันนี้ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะคะ ขอบคุณค่ะ